ยันเงานี่มันยังไงอะคะพี่เบล
ก็
เท่าที่เล่าได้
ค่ะความจริงแล้วจะบอกว่าไปมา2รอบค่ะก็จะมีรอบแรกแล้วก็ล่าสุดก็ไปมาอีกเป็นรอบที่2ค่ะ
อ๋ออุ๊ยทำไมไปสองรอบอะคะเบล
คือมีการแวะกลับมาทำงานนิดหน่อยค่ะแล้วก็กลับไปอีกอย่างนี้ค่ะ
อ่า อ๋อ
ไปซิดนีย์ไปเมลเบิร์นไปอะไรเอ่ย
คือไปหลายที่เลยค่ะใช่ก็เออก็ดีค่ะดีค่ะ
หลายๆคนแซวนั่นแหละค่ะว่าหวานยันเงา
เออ
อ๋อคือ
อืม
ก็ไม่รู้จะแบบว่าลงอะไรอย่างเงี้ยคือแบบกลัวคนแบบหาว่าอวดหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยนึกออกเปล่าคือ
อ่า
เหมือนเดี๋ยวชีวิตมันจะดูดีเกินไป <chuckles> เออก็ลงแค่นั้นก็พอค่ะ
หรือว่าเราคือแบบว่าลองลงเช็คกระแสก่อนเอาเป็นเงาเงาไปก่อนเหรอพี่เบลหรือไง
ก็ไม่ได้เชิงแบบลงจะดูกระแสหรืออะไรไม่ได้คิดอะไรแบบขนาดนั้นค่ะเออแต่แค่เฮ้ยคือมันเป็นวิดีโอยาวไงคะแล้วพอเราเห็นว่าเอออันนี้แบบเออน่ารักดีนะแบบมัน
เออ
แล้วก็แบบ pan ไปเป็นวิวอะไรอย่างเงี้ย
แสดงว่าในโทรศัพท์ก็อีกเพียบเลย
ในโทรศัพท์มีเยอะ
ขอดูหน่อยได้ไหม
ไม่ได้ค่ะ
ปล่อยเมื่อไหร่คะปล่อยผลงานเมื่อไหร่คะ
<chuckles> อุ๊ย
แฟชั่นเซ็ต
เดี๋ยวเดบิวต์แล้วบอก
อ้าวโอ้แกจะเดบิวต์แล้วนะเบลคนจะทยอยปล่อยซิงเกิลได้แล้วนะคะ
อ๋อเหรอคะ <chuckles> อ๋อเหรอคะเดี๋ยวมาแบบทั้งอัลบั้มแล้วกัน
เออ อ่า
<chuckles>
เรารู้สึกไงแบบคนเชียร์คนลุ้นคู่เราอ่ะแบบว่าชอบแซวเชียร์เลย
ก็เออชอบอ่านค่ะบันเทิงดีค่ะแล้วก็ชาวเน็ตสร้างสรรค์ค่ะมีการ create แบบอะไรมากมายค่ะ
เออ
ชอบชอบ
คุณวิวเขาเป็นยังไงเขายังเขินอยู่ไหมคะเบลเวลาคนแซวคนอะไร
เอ่ม แล้วแต่แล้วแต่
เออ
เออเขาเรียกว่าอะไรอะแบบแล้วแต่ช็อตละกัน
อ่า
ถ้าบางช็อตที่เขารู้สึกแบบอุ๊ยเขา ไม่มั่นใจอะไรอย่างเงี้ยก็จะนิดหนึ่งหรือว่าบางทีที่คนอยากเป็นน้องกะทิอย่างเงี้ยเขาก็จะอุ๊ย
เออ
แบบ ทำไมถึงขนาดนี้อะไรอย่างงี้แบบนั่นแหละชาวเน็ตสนุก
เออ
อ๋อใจอ่อนหรือยังใจอ่อนหรือยัง
ๆเขิน คือเป็นแบบว่าเขาเรียกอะไรแบบอ่านเอาบันเทิงอะไรอย่างเงี้ยเสียมากกว่า
อืม
แล้วเขาเข้าใจศัพท์แสงแบบบางทีวัยรุ่นหรือไปอะไรเงี้ยแบบ
เออ
มีมาถามบ้างค่ะ เวลาที่มีโอกาสได้ดูค่ะ
เราก็ต้องอธิบายไป
ใช่อธิบาย
ใจอ่อนหรือยังคะงานอีเวนต์คู่อ่ะ
<chuckles>
ใจอ่อนยัง
เออ ก็ลองติดต่อมาก่อนได้ <chuckles> เดี๋ยวดูก่อน
มันติดที่ใครอันนี้คุณวิวยังไม่พร้อม
คือไม่ได้ติดที่แบบอะไรมันก็ต้องดูองค์ประกอบด้วยเหมาะหรือเปล่าหรือว่าว่างหรือเปล่าอะไรประมาณนี้ค่ะ
อ่า อ่า เออแต่ก็โอเคใช่ไหมเบลถ้าสมมติว่าต่อหน้าคนเยอะๆอะไรอย่างเงี้ยต้องออกงานแล้วแบบ
ก็
คน
ตัวเบล
นั่นไง
ชม
จะเขินนั่นแหละ
ก็ ตัวเบลเองเหรอ
ตัวเบลจะเขิน
เออ
ก็นั่นแหละก็ต้องลองให้เดบิวต์ดู
เออ
ต้องลองดูแต่ว่า
ช่วงนี้เป็น trainee เหรอะฮะ
ใช่ <laughs> เดี๋ยวต้องขอโอกาส trainee แป๊บนึง <chuckles>
อ่า อ่าอ่า
ค่ะ
รอติดตามนะ
ค่ะ
ค่ะอ่ะเมื่อวาน งานที่สามแฟนๆสอบถามว่าไม่เห็น
ค่ะ
อืม
พี่เบลเลย
อ๋อใช่คือเบลกลับมาไม่ทันค่ะคือจะบอกว่าที่ไปต่างประเทศมาคือไม่ได้แบบไปเที่ยวหรืออะไรอย่างเดียวมีไปทำงานด้วยค่ะแล้วทีนี้แบบเหมือนติดต่อไว้แล้วแล้วก็เหมือนเขาเรียกว่าอะไรแบบล็อกคิวพลาดกันไปมาอะไรอย่างเงี้ยค่ะตอนแรกก็ไม่คิดว่าแบบเหมือนงานบอลจะจัดแบบท้ายเดือนเพราะปกติก็จะจัดอยู่กลางๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็เลยไม่ได้ไปร่วมงาน
อืม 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 อา ก็คือคิวมันชนกับอันที่งานที่เรารับไว้ก่อนล่วงหน้า
ใช่ค่ะก็คือเหมือนแบบติดต่อเอาไว้สักพักใหญ่แล้วอย่างเงี้ยค่ะ
เออ
ก็
เป็นนัดสำคัญ
ยังมีสัญญาอะไรเหมือนเดิม
มีค่ะมีเหมือนเดิมค่ะ
เสียดายไหมพี่เบลเพราะว่าแบบคนก็อ้าวตอนแรกคนดูถ่ายทอดสดแบบไม่เห็นเบลล่าอะไรอย่างเงี้ย
คือก็แจ้งเอาไว้แบบเหมือนล่วงหน้าประมาณหนึ่งแล้วกับที่ช่องอย่างเงี้ยค่ะเพราะว่าก็เอาจริงๆตั้งแต่อยู่มาก็ไม่เคยพลาดสักปีค่ะ
เออ
ก็แอบดูเพื่อนๆอยู่แอบดูคลิปต่าง
แต่ FC หมดขึ้นสแตนเลยพี่เบลจะมีงานแก้มือไหม
เออ
ๆงานแก้มือเหรอคะอุ้ยงานอะไรดีเนาะ
fan meet debut
อุ้ย ก็เดี๋ยวคงจะมีค่ะแบบนัดกับแฟนคลับอะไรอย่างงี้ค่ะ
อืม
เรื่องทำบุญหน่อยค่ะทราบว่าปีนี้จะมีแบบแผนทำบุญใหญ่ๆที่ไหนบ้างไหมคะ
ค่ะ อืม
แพลนทำบุญ เดี๋ยวจะมีสัก ก็คือเดือนหน้าวันเกิดคุณแม่ใช่ไหมคะก็จะมีแบบเหมือนทำบุญหลายที่อยู่ค่ะมีแบบมีไปวัดสระเกศวัดโมลีมีไปวัดมเหยงอย่างงี้ก็จะเยอะหน่อยแล้วก็เดี๋ยวพาคุณแม่ไปต่างประเทศด้วยก็คือไปทำบุญด้วยค่ะ
อืม อา
ว่าทำบุญ
อ๋อ
ใช่แต่ว่าเดี๋ยวมีอันหนึ่งที่เดี๋ยวเบลไม่แน่ใจว่า
พญานาคไหมคะเห็นพี่พลอยบอก
อ๋ออันนั้นก็มีค่ะ
เออ <chuckles>
อันนั้นก็จะเป็นเหมือนที่พี่พลอยคุยเอาไว้ค่ะก็คือบูรณะองค์พญานาคที่มุกดาหารด้วยแล้วก็มีหลายๆที่เป็น
เออ
เจ้าภาพพระประธานที่นครพนมเดี๋ยวจะบอกบุญละกันค่ะอันไหนที่แบบว่าจะได้ร่วมบุญกันได้
เออ เพราะเบลจำไม่หมดจริงๆ <chuckles>
มีอันนึงเห็นพี่พลอยลอยคุณกีฬา
ล่าสุด อืม
อ๋อค่ะ
พระธาตุอันนี้คือล่าสุดเลย
อ๋อใช่ ลืมแล้วนะเนี่ยคือแบบเยอะมากจริงๆค่ะแต่ว่าเดี๋ยวจะมาบอกบุญให้ทุกคนได้ร่วมกัน
<chuckles> เออเป็นบุญใหญ่เลยเนาะพี่เบลเนาะมาสร้างเป็นพระธาตุ
ค่ะ ค่ะใช่ๆอันนี้ก็คือเหมือนเพิ่งสัปดาห์ที่แบบเร็วๆนี้เลยอะค่ะ
อืม
เบล
อืม
ที่ทราบมา
เป็นโลโก้นางเอก
อื
ซูเปอร์พาวเวอร์บุญแล้วนะคะตอนนี้
ม
คือเหมือนพอได้เริ่มเนาะหรือว่าแบบเข้าวงการแล้วเข้าแล้วออกยากอย่างงี้
เออ
แล้วก็เบลว่าก็ดีนะคะคือการเหมือนทำบุญมันไม่ได้เหมือนแค่แบบเราสละแบบอะไรอย่างเดียวแต่ว่าเราก็ได้สร้างประโยชน์ได้สร้างวัตถุที่คนได้มากราบสักการะได้มีศรัทธามากขึ้นได้ระลึกถึงพระพุทธศาสนามากขึ้นหรือบางที
อืม
การทำกับสถานที่ต่างๆก็ได้ไปช่วยเหลือคนได้ช่วยเหลือในเรื่องของเศรษฐกิจหรืออะไรอย่างเงี้ยของจังหวัดต่างๆด้วยค่ะก็เลยรู้สึกว่า
อืมอืม
ก็มันเป็นอีกอันหนึ่งที่ทำให้เรารู้สึกแบบเหมือนมี passion แล้วก็มีกำลังใจที่จะทำด้วย
อืมล่าสุดที่พี่เบลลงก็ไปร่วมพิธีวางศิลาฤกษ์ด้วยเนาะ
โคราช
ค่ะอันนั้นก็คือไ
อืม
โรงพยาบาล
ปทำที่โรงพยาบาลประทายค่ะก็จะสร้างอาคารผู้ป่วยค่ะพร้อมกับสถานปฏิบัติธรรมด้วย
อืม อืมเรามีจดสมุดสะสมบุญไหมคะเบล
เบลมันล้นสมุดแล้วว่า
ว่าเดือนหนึ่งปีหนึ่งเราไปไหนบ้าง
เบลว่าแม่เบลน่าจะจด
อา
ค่ะแต่ว่าตัวเบลอะไม่ได้จดสักเท่าไรหรือบางทีแบบเราก็จะมี group อะไรอย่างงี้ใช่ไหมคะก็ที่มีพี่พลอยด้วยก็จะมีบอกบุญกันแม่ก็แม่ว่าเท่านี้แล้วกันลูกแม่ก็เดี๋ยวนี้จะตัดสินใจเองเลยซึ่งเบลก็รู้สึกแบบ
เออ มัน
happy แม่มีอิสระทางการเงิน <chuckles> ในการจะทำบุญที่ตัวเอง
<laughs> มันเข้า บุญมันเข้ามาทาง
ชื่นชอบ
บุญมันเข้ามาทางไหนพี่เบลเวลาแบบมันเข้ามาเยอะมากเลยนะแบบเราหาเองหรือว่าเขาเข้ามาหาเรา
ก็ คือส่วนมากไม่ได้หาเลยค่ะก็จะมีเข้ามามีคนมาบอกบุญหรือเป็นทางวัดหรือบางทีแบบ
<chuckles> เออ
บังเอิญเห็นเองแต่ว่าไม่ได้แบบว่าเฮ้ยอยากทำบุญทำที่ไหนดีแบบไม่ได้หา
ก็ติดต่อมาเองเนาะ
ค่ะ
ไม่ได้ search ทำบุญใกล้ฉับ
<chuckles> คือนานๆทีก็จะมีแบบในบางวันอย่างที่บอกตั้งแต่คราวที่แล้วเนาะแบบโอ้วันนี้
<chuckles> เออ
ไม่ได้ตักบาตรนานแล้วเดี๋ยวนี้เขาง่ายไงเขามีออนไลน์เออเราก็พอไม่สะดวกไปเราก็บางทีก็มีกดบ้าง
อาๆ เออ
อ่ะ
อาถามถึงเหตุการณ์แผ่นดินไหวหน่อย
วันเหตุการณ์เนาะตอนนั้นเบลอยู่ไหนนะ
ค่ะ
เบลอยู่ต่างประเทศใช่ไหม
เบลอยู่ต่างประเทศค่ะแต่ก็เหมือนได้รับรู้ตั้งแต่มันเป็นจังหวะที่เบลได้จับโทรศัพท์พอดีแล้วก็คือบ้านเขาก็เหมือน
อืม
ส่งแชตกันอย่างเงี้ยก็ตกใจตอนแรกก็คิดว่าเฮ้ยอาจจะเป็นแบบไม่ได้เยอะมากอะไรอย่างงี้เนาะแต่แม่บอกว่าเฮ้ยแบบมึนหัวเลยแล้วก็อุ๊ยอย่างงั้นก็น่าจะ
อืม อืม อืม
ร้ายแรง แล้วก็
อืม
มีเหมือนญาติเขาจะไปเอาของที่ในหมู่แบบคอนโดอะไรอย่างเงี้ยเขาก็ไม่ให้เข้าเพราะว่าตึกข้างๆแบบเฮ้ยไม่รู้จะถล่มหรือเปล่าตึกในคลิปเลยอย่างเงี้ยค่ะก็ค่อนข้างตกใจค่ะแต่ว่าก็อัปเดตกับทางที่บ้านตลอด
อา เออ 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 พี่เบลมีเขาเรียกว่าตกใจไหมเพราะว่าคุณแม่เราไม่ได้ไปด้วยใช่ไหมคะออสเตรเลียเออคุณแม่อยู่ที่ไทยอะไรอย่างเงี้ย
ค่ะ ค่ะ
อยู่ไกลกันคอยอัปเดตตลอดเช็กตลอด
ก็โทรหาเลยค่ะแล้วแม่บอกเออตอนนี้แบบสงบแล้วแล้วก็เราก็ติดตามข่าว
อืม
อืมติดตามข่าว
เออ
บ้าน
ตลอด
บ้านเบลมีอะไรแตกหัก
ไม่มีค่ะโชคดีมากก็ทางที่บ้านแล้วก็ที่คอนโดก็ไม่มีเสียหายค่ะ
อืม เหมือนเหตุการณ์แผ่นดินไหวครั้งนี้มันแบบร้ายแรงอะไรอย่างเงี้ยมีตึกถล่มมีผู้เสียชีวิตอะไรเงี้ยพี่เบล
ใช่ค่ะก็อย่างที่บอกคือมันไม่คาดคิดเลยว่าจะมีเกิดขึ้นเนาะคืออย่างหนึ่งที่เหมือนน่าจะแบบเหมือนย้อนกลับมาก็คือต้องอยู่ในความไม่ประมาทแล้วก็มันไม่มีอะไรแน่นอนจริงๆ
อืม อืม อืม
ในสิ่งที่เราแบบไม่คาดคิดว่าจะเกิดขึ้นก็เกิดขึ้นได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ขอเป็นกำลังใจแล้วก็ ขอแสดงความเสียใจกับผู้ที่สูญเสียด้วยนะคะแล้วขอเป็นกำลังใจให้กับทุกคนที่ได้รับผลกระทบกับแผ่นดินไหวในครั้งนี้นะคะ ขอให้มี ทางแก้ไขหรือว่าทางออกที่ดีที่สุดสำหรับทุกคนนะคะ
อืม
ขอบคุณค่
ขอบคุณค่ะพี่เบ
ขอบคุณค่
ะ
ล
ะ